สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนั่นเองวันนี้ก็นี่เลยนะคะ มีรถมาเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าทรงสปอร์ตสุดหรูต้องยกให้เจ้าคันนี้เลยนะคะ กับ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ คันนี้เราขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ ออกรถเพียงแค่เริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า อ่ะ มาดูสภาพรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี บอกเลยว่าเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และที่สำคัญไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของสีดำเดิมๆโรงงานเลย อ่ะ ให้ดูโฉมหน้ากันก่อนเลย บอกเลยว่าทรงสปอร์ตสุดหรูต้องยกให้เขาจริงๆนะคะสำหรับ Civic นะคะ นี่นะคะ เดิมๆโรงงานกันเลย กระจังด้านหน้านะคะ มีคาดโครเมียมนะคะ โลโก้ Honda ก็ยังอยู่ครบนะคะ กระจังนะคะ นี่เลยกระจังด้านหน้าของเขาสวยมาก คันนี้บอกเลย ดวงไฟนะคะ อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ถัดมาด้านข้างนี่เลยนะคะ ในส่วนของล้อก็จะได้ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานกันเลย ส่วนยางนะคะ เราให้ยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นกันไปเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลย ด้านข้างนะคะ สีของตัวรถนะคะของเรานะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบเกรด A แน่นอนนะคัดมาแล้วนะคะ อาจจะมีเก็บทรงเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่กระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยสวยงามมากนะคะ ด้ามจับประตูก็จะเป็นในส่วนของสีดำเช่นกันนะคะ นี่นี่นี่เลย ที่อ่าด้านบนแถบประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่และด้านหลังนะคะ บอกเลยว่านี่เลยทรงสปอร์ตสุดๆ สวยนะคะ นี่ดวงไฟดูได้เลยเป็นรูปทรงตัว C นะคะ ให้ความสปอร์ตเต็มที่เลยสำหรับ Civic คันนี้ นี่โฉบเฉี่ยวมากนะคะ โลโก้ Civic ยังอยู่ครบ นี่นะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างมากนะคะ นี่ ด้านล่างเราก็มียางอะไหล่นะคะ เครื่องมือมีมาให้ครบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ซีลต่างๆนะคะ ก็คือเดิมๆเลย ที่เก็บสัมภาระก็คือกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะมากนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยคือใส่ได้เต็มที่เลย อ่ะ ให้ดูสักนิดนึง นี่ ว่าใหม่จริงๆนะคะของเขา มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ปี สิบหก คันอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำแต่ของเรานะคะ เราให้เป็นเบาะหนังสีเบจและหุ้มมาให้ทั้งคันเลยนะคะ นี่เลยกว้างมากนะคะ ตรงนี้หรือว่าตรงกลางนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำหรือพักพิงแขนได้เลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทุกจุดนะคะ ความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะ นี่ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสะดวกนี่เลย กระจกก็เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ เป็นปุ่ม push start ด้วยนี่ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ พวงมาลัย multifunction อย่างดีเลย เบาะนี่ให้ดูเลย มีสีดำตัดลวดลายสวยงามนะคะ หน้าจงหน้าจอ control ด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ระบบแอร์นี่เลย จะได้ในส่วนของระบบแอร์อัตโนมัติด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะคันนี้ เอาง่ายๆคือสวยกริบนะคะคันนี้ ส่วนห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องเดิมโรงงานกันเลย นี่ ห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลย นี่เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเรานะคะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ บอกเลยว่าเร็วแรงแน่นอนนะคะ ทรงสวยสปอร์ตสุดหรูและเร็วและแรงนะคะ โอ้โห ครบชุดเลย นี่เครื่องเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ ก่อนออกเรามีเช็คให้ สามสิบ รายการ และที่สำคัญของเรานะคะ มีการเช็คมากกว่า ห้าร้อย กว่าจุดจาก สอง ประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอู Inspection จากประเทศญี่ปุ่น หรือว่าบริษัทที่เชอร์จากประเทศเยอรมนีนะคะ เรามีใบ cer ให้ทุกคันเลยอ่ะให้ดูเลย นี่ จุดแต้มสีนะคะ เดิมๆโรงงานกันไปเลย แผ่นมอกนี่ยังอยู่ครบ หรือเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ กลมสวยทุกจุดแน่นอน นี่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Honda Civic เอฟ ซี ตัวนี้ก็รีบโทรมาหาน้องแหม่มได้เลย ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง เซฟเบอร์ add ไลน์เบอร์นี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย จองวันนี้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รับโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และเรายังมีบริการส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าส่วนลดมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทให้ลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครที่จองเดือนนี้ออกรถเดือนนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ แล้วโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยค่ะ